โอ้โหพี่ตั้มไปอดหลับอดนอนที่ไหนมาเนี่ยพี่นี่เขานับถอยหลังจะเริ่มรายการแล้วตื่นมาทำงานเลย
โอ้ยพี่โอเคจริงๆพี่นอนอิ่มนะมดแต่ไม่รู้เป็นไรอ่ะช่วงนี้ร่างกายมันเหมือนอ่อนเพลียง่ายอ่ะครับนี่พี่เพิ่งขับรถกลับบ้านจากบ้านมาทำงานเนี่ยนะมาถึงที่ทำงานอ่ะอยากนอนอีกแล้วเพลีย
อ๋อ อืม จริงเหรอพี่ตั้มเอ้ยอย่างนี้อันตรายนะพี่ไปตรวจดูหน่อยมะ
อืม เหรอไม่เอาอ่ะพี่ว่าพี่ทานยานิดหน่อยก็หายแล้ว
พี่ตั้มไอยาที่พี่ตั้มทานอยู่ทานเยอะๆพวกยาปฏิชีวนะเนี่ยมันไม่ดีนะพี่
ยาปฏิชีวนะเหรอไม่ดีด้วยเหรอมดหมายถึงอะไรพวกพาราเซตามอลเหรอพี่ทานบ่อยเลยนะ
คือมันหลายอย่างรวมมิตรกันพี่ตั้มเอาอย่างนี้ต้องให้ผู้รู้มาตอบค่ะวันนี้มดเชิญเภสัชกรหญิงมาเลยนะคะรู้ลึกเรื่องจริงจะต้องดร.วริษาเลยทีเดียวนะคะก่อนหน้าที่เธอจะมาถึงเนี่ยนะเราไปชมสกู๊ปค่ะเกี่ยวกับยาปฏิชีวนะที่ทางทีมงานเขาเตรียมมาให้ก่อนดีกว่าค่ะ
อ๋อ อืม ครับ ครับ ไปชมกันเลยครับ
วงการแพทย์มักเรียกยาปฏิชีวนะว่า Antibiotic หรือ Antibiotic หมายถึงยาต้านสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กๆ ซึ่งก็คือเชื้อโรคนั่นเองค่ะ เมื่อใดก็ตามที่เชื้อโรคมีมากจนภูมิต้านทานสู้ไม่ได้ เราจำเป็นต้องหาผู้ช่วย เช่นยาปฏิชีวนะเข้ามาเป็นกำลังเสริม ปัจจุบันยังมีความเข้าใจผิดในการใช้ยาปฏิชีวนะเป็นอย่างมาก ใช้ผิดวิธีโดยไม่ได้ตั้งใจ และก่อให้เกิดผลเสียตามมา ซึ่งบางครั้งอาจถึงกับเสียชีวิตทั้งจากการแพ้ยาหรือการดื้อยา
ครับท่านผู้ชมครับนั่นก็เป็นสกู๊ปเบื้องต้นนะครับจากทีมงานของเรานะครับแต่เดี๋ยวเราไปชมสิ่งน่าสนใจสักครู่ครับคุณมดแล้วกลับมาคุยกันต่อครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ